ทวงบัลลังก์สี่วันเกิด หลุดพ้นหนี้สิน พลิกชะตากลับมารวย มีเงินมีทอง มีกินตลอดปี หนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ จะหลุดพ้นทุกข์พ้นโศกอย่างแท้จริง เงินก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน จากก่อนหน้านี้เจอวิกฤตในเรื่องของการเงินเต็มๆ แต่หลังจากนี้ไปการเงินจะสะพัด หมุนเงินได้ดี มีจุดพลิกฟื้นชีวิตเกิดขึ้น ฐานะทางการเงินรวยขึ้นอย่างแน่นอน สอง สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ดวงชะตาฟ้าลิขิตให้ร่ำรวย ยิ่งสู้ ยิ่งรวย สภาวะทางการเงินของคุณจะดีมากยิ่งขึ้น คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ช่วงนี้จะประสบพบเจอแต่ความมั่งมี ความทุกข์ยากลำบากที่มีจะลดน้อยลง ชีวิตจะสามารถลืมตาอ้าปาก ตลอดทั้งปีนี้มีแต่ความสุข สาม สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์ดวงชะตาพลิกฟื้น จากร้ายกลายเป็นรวย สิ่งต่างๆที่คุณคิดวางแผนเอาไว้ จะประสบความสำเร็จดี มีคนคอยช่วยเหลือ โดยเฉพาะธุรกิจ จะทำอะไรก็จะราบรื่นดี มีกำไรเป็นแสนเป็นล้าน เงินเต็มบัญชี หลังจากนี้จะมีการคุ้มครอง หรือทำอะไรเต็มที่ก็มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม สี่ คนวันอาทิตย์ คนวันนี้จะเจอแต่ความสุขความสำเร็จ และจะประสบพบเจอแต่ความร่ำรวย ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน จะถือว่าราบรื่น หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ร่ำรวย เงินทองล้นมือ หลังจากนี้หากใครต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีโอกาสได้ลุ้นล้าน ยิ่งทำบุญก็จะยิ่งส่งเสริมดวง ให้ดวงชะตามั่งมีเฮงสุดๆตลอดทั้งปี อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ